แอฟ ทักษอรตอบสถานะใจล่าสุดหลังมีข่าวกับหนุ่มๆรุ่นน้องหลายคนทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันรัวๆไม่หยุดแล้วหลังจากที่นางเอกสาวแอฟ ทักษอรได้ทำเซอร์ไพรส์ส่งเค้กวันเกิดสุดหวานดีไซน์เก๋ๆไปให้พระเอกหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลแม้เจ้าตัวไม่ได้แท็กแต่ก็ซูมหน้าเค้กเห็นชื่ออย่างเด่นชัดเลยว่าใครเป็นคนส่งมาให้ บอกเลยว่าเค้กว่าหวานแล้วคนส่งให้หวานยิ่งกว่าอีกจริงๆแต่ไม่ใช่แค่หนุ่มตี๋ธนพลคนเดียวที่ต่างก็มีข่าวกับแม่แอนรวมไปถึงหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินทรกุลและต่อธนภพลีรัตนขจรอีกด้วย ล่าสุดทางแม่แอฟได้มีโอกาสเผยสถานะที่แท้จริงและสถานะใจของแม่กลางรายการแฉหลังจากที่ก่อนหน้านี้แฟนๆแห่จับจิ้นกับหนุ่มรุ่นน้องหลายคนซึ่งได้เผยว่าถามว่ามีดาราหนุ่มๆมาจีบไหมไม่มีใครมาจีบหรอกค่ะทุกคนก็คุยๆกันแต่คุณทิมพิธาจะโดนเยอะเพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วค่ะเจอกันครั้งแรกตั้งแต่อายุ10กว่ามั้งคะถามว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าเพื่อนไหมก็ไม่หรอกค่ะก็เป็นเพื่อนกันและทางด้านความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นน้องมาจีบไหมก็ไม่มีค่ะทุกคนคุยกันหมดแต่ถ้าเป็น FC ก็อาจจะมี แอฟรู้สึกว่าก็มีคนกล้าคุยมากขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกแต่หมายถึงว่าพอถึงจุดๆหนึ่งเราเปิดมากขึ้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายนะคะกับผู้หญิงก็ด้วยเหมือนกันสมมุติเราได้ร่วมงานกับหลายช่องหลายคนเราก็เปิดกว้างมากขึ้นอย่างไรก็ตามวันนี้แม่ยังโสดสนิท อนาคตไม่แน่แม่อาจจะมีคนรู้ใจมาจับจองไว้ก็เป็นได้ขอเป็นกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ